มีบ้างไหมที่ป้ายตั้งโต๊ะใส่โปรได้เยอะใส่หน้าได้มาก สวัสดีครับ คลิปนี้เรามารู้จักป้ายตั้งโต๊ะรุ่น Flippo กันครับ จากการที่ร้านอาหารร้านค้าต่างๆ ทุกวันนี้ต้องมีโปรมากมายเพื่อดึงดูดใจลูกค้าครับผม เราก็เข้าใจดีนะครับ ว่าโปรเนี่ยนอกจาก Membership Loyalty Card ต่างๆ ก็ยังมีธนาคารหลากสี บัตรเครดิตต่างๆ ค่ายมือถือ ค่ายสัญญาณมือถืออีก โอ้เยอะขนาดนี้ก็เลยเหรอครับผม และเราจะไปตั้งบนโต๊ะอาหารหมดได้ยังไง กว่าลูกค้าจะมามองเห็น ก็อาจจะช้าเกินไปในการดึงดูดความสนใจของเขานะครับ จะดีกว่าไหมครับ ถ้าเราสามารถเอาโปรได้ถึง สิบ โปรมาวางไว้บนโต๊ะอาหาร ให้ลูกค้าได้เห็นระหว่างที่เขาสั่งอาหารครับ ซึ่งป้ายตั้งโต๊ะแบบนั้นมีอยู่แล้วครับ ชื่อว่าป้ายตั้งโต๊ะรุ่น Flippo ครับ ป้ายตั้งโต๊ะรุ่น Flippo สามารถพลิกหน้าได้จากระบบ Doubling System ซึ่งมีห่วงคู่นะครับ ตั้งตรงสามารถพลิกซองได้ง่าย สะดวกห่วงคู่เองก็ทำจากสแตนเลสไร้สนิมครับ ทนทาน ซองพลาสติกเองที่ใช้แขวนนะครับ ก็เป็นพลาสติก พี วี ซี เนื้อหนาทนทาน แถมสียังใสครับ สามารถถ่ายทอดสีได้อย่างสวยสดงดงาม สีไม่ drop ผมจัดมาให้ถึง ห้า ซอง ใส่หน้าหลัง ใส่ได้ถึง สิบ หน้า สิบ โปรกันเลยครับ ฐานไม้ก็ทำจากไม้จริง หนักแน่น ฐานกว้างครับ เวลาพลิกหน้าก็จะไม่ล้มง่ายๆ ไม่โยกเยก เหมือนวัสดุประเภทอื่น อย่างเช่นพลาสติกฉีดที่น้ำหนักเบาราคาถูก ส่วนป้ายอะคริลิกเนี่ยแม้ว่าจะสวยใสแต่เขาเหมือนแก้วครับ ซึ่งเปราะตกแตกง่ายครับ ไม้จริงก็จะเนื้อเหนียวทนทานกว่าจริงไหมครับ ป้ายตั้งโต๊ะรุ่น Flippo เรามีให้เลือกถึง สี่ สี สาม ขนาด สีแรกนะครับ ก็จะเป็นสี Dark Oak สีโอ๊คเข้มๆ เหมาะกับร้านแนวเข้มๆ พวกสเต็กเฮาส์นะครับ ร้านญี่ปุ่นที่ย้อมสีไม้ดำๆ ก็นิยมใช้ครับ สีที่สองจะเป็นสี Natural Wood หรือสีไม้ธรรมชาติ จะมีลายที่สวยงาม เหมาะกับร้านอาหารไทย ร้านคาวบอย ร้านอาหารพื้นบ้าน สีที่สามคือ European Pine หรือไม้สนนอก ไม้สนนำเข้าจากยุโรป ซึ่งมีลายไม้ที่เป็นเอกลักษณ์มาก มีสีบีช สีอ่อนๆ สีเหลืองนุ่มๆ เข้ากับร้านอาหารชิคๆ cool ๆแนวคาเฟ่ ส่วนสีสุดท้ายก็คือ Pure White สีขาวธรรมชาติ เป็นไม้ย้อมสีขาว ด้วยความตั้งใจให้เป็นสีขาวเนี่ย เพราะจะได้เป็นกลาง neutral เข้ากับร้านได้แทบจะทุกแบบทุกสไตล์กันเลยครับ ป้ายตั้งโต๊ะรุ่น Flippo เรามีให้เลือกถึง สาม ขนาด เริ่มจากขนาดเล็กสุดหรือขนาด Slim ผอม สูง ใส่ได้เยอะ ใช้พื้นที่น้อย เหมาะกับวางบนโต๊ะอาหารครับ ขนาดที่สองเป็นขนาดมาตรฐาน A5 กว้างขึ้น ใส่ได้มากขึ้น เห็นได้ชัดเจนขึ้นครับ ใช้พื้นที่มากขึ้นสำหรับโต๊ะอาหารที่มีพื้นที่กว้างครับ และขนาดมาตรฐาน A สี่ อันนี้กว้างใหญ่เต็มตาครับ เหมาะกับการวางชั้นเคาน์เตอร์สินค้า มุมต่างๆของร้านอาหารครับ โดยป้ายตั้งโต๊ะรุ่น Flippo อะไหล่ทุกชิ้นส่วนผลิตในประเทศไทยครับ ดังนั้นสบายใจได้เรามีอะไหล่พร้อมให้คุณอยู่เสมอ รวมถึงการที่คุณสนับสนุนกับผู้ผลิตสินค้าภาคอุตสาหกรรมในประเทศไทยไปในตัวด้วยครับ ถ้าคุณสนใจติดต่อมาเลยครับที่ ดับเบิลยู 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 แฟ้มเมนู .com ภาษาไทยนะครับ แฟ้มเมนู .com ติดต่อทีมงานของเราได้ที่ ไลน์ ครับ at sign MenuFolder อย่าลืม at sign นะครับ เดี๋ยวไปผิดร้านทีมงานเราพร้อมต้อนรับคุณครับ